วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงเรียน JC บ้านอินแปลง นายสัญรักษ์ ลุสีดา ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ให้การต้อนรับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่ออกมาติดตามเยี่ยมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์ การสอนที่โรงเรียน JC บ้านอินแปลง ในการนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวถึงบทบาทภาระหน้าที่ที่ทางโรงเรียนมอบหมายให้แก่นักศึกษา เพื่อเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้แก่นักศึกษาในหลายๆ ด้าน เช่น งานธุรการโรงเรียน งานสารบรรณ หนังสือราชการ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้ให้แก่นักศึกษา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในโอกาสข้างหน้า การเยี่ยมนิเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียน JC บ้านอินแปลงขอขอบคุณคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้
ให้ได้มาตรฐานนะครับ ขอบคุณที่มาเยี่ยมมาเยือนโรงเรียนเราครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมโรงเรียน JC บ้านอินแปลงครับ โอกาสหน้ามาเยี่ยมเราอีกนะครับ ครับ ก็ยังไงก็มาอีกก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครับ